วันนี้เพื่อนของผมและผมจะมาเล่นเกม Minecraft แต่ไม่ใช่ Minecraft ธรรมดา เพราะวันนี้เราจะมีหัวใจของเกมต่างๆ ซึ่งหัวใจเกมแต่ละอันนั้นก็มีความสามารถที่โคตรโหดและแตกต่างกันออกไป เป้าหมายของเราก็คือการฆ่าฮักกี้วอกกี้ให้ได้ ผมจะฆ่าได้ไหม หรือผมจะตายก่อน แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปรับชมคลิปกันเลยครับผม ซึ่งหัวใจเกมแต่ละดวงเนี่ยมันจะมีความสามารถที่แตกต่างกัน แล้วมันจะมีเกมหลากหลายมาก อย่างเช่น Fortnite GTA Roblox ประมาณนี้เอ็มเอามาเริ่มตัดมาแล้วก็ทำ quest แรกให้ได้เร็วที่สุดกันดีกว่าฮะทุกคน อุ้ย จะตาย
เออเนาะเลือดมีแค่หนึ่งหัวใจนี่หว่า
ระวังระวังเรามีแค่หนึ่งหัวใจ ซึ่งถ้าเราทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยหัวใจเราก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ แล้วหัวใจแต่ละอันเนี่ยมันก็จะให้ของเราด้วยละมั้ง ตอนนี้ก็ตัดไม้กันไปก่อนนะทุกคน เอาล่ะเรามาทำโต๊ะ craft แล้วก็เอาอาหารก่อนก่อนที่เราจะทำไอ้เจ้า quest ข้างบน pickaxe นี่ไงได้ pickaxe แล้ว เราก็ขุดไปเลย10บล็อกนะทุกคน นี่ได้มาแล้ว
อะ อะไรอ่ะ
Fortnite pickaxe <laughs> นี่ emergency เรียก Among Us หรือเปล่า ใช่ไหม นี่เราเห็นหัวใจไหม เราได้เพิ่มมาแล้วอะหัวใจ Fortnite
อ๋อแล้วไอ้รูปเกมมันไอ้รูปจอยเกมมาขึ้นมาด้วย
ว้าว
ฮะ
โอ้โห ขุดเร็วมากอะโอ้โห ที่ขุด Fortnite
มือไม่ขยับเลย
ตัดไม้ได้ด้วยเร็วขนาดจนแบบตัดไม้ได้เลย oh my god โอเค ไอ้เจ้า emergency button นี่คืออะไรอะเอ็มมาดูสิ เราควรกดไหมเหมือนเรียกแบบพวก อุ้ย ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย Among Us <laughs> ออกไป ออกตายเออว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรมาเนี่ยอุ้ย เลือดเพิ่มมาแล้ว Sus Knife Given เราได้มีด Among Us มาแล้วทุกคน
ทำมีดมันมีดซาส
<laughs> นี่มันมีด sus <laughs> ทำอะไรได้ไหนลองไปตีดูสิ
ไม่ได้ จิ้มหลังจิ้มหลังอ่ะ
มันแรงไหมเนี่ยผู้จ้าผู้จ้าพ่อย่าพ่อย่า มันแรงไหมเนี่ยวะเนี่ยตีไม่เข้าเลยเอาดาบเอาที่ขุด Fortnite ตียังแรงกว่าเลย <laughs> เออลืมบอกไปเลยเป้าหมายก็คือการฆ่าวูฟี่วอลเกอร์เอ้ยฮักกี้วอลเกอร์
พี่บอกเกอร์วัดเถอะ
<laughs> เราจะเอามีดนี้ไปแทงมัน เออว่ะฮักกี้วอกกี้นี่ว่ะอุ้ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้เออเอออย่าอย่านะอย่าอย่าตีตายมันแล้วเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ยโอเคตายละ
โยนทิ้งไม่มีดนะไรประโยชน์มากเลยขอไปคาบขวานมาแทนกันแล้วกันนะน่าจะแรงกว่าไอ้มีดนี่อีกเยอะ
โอเค ไข่นี้มันทำอะไรได้อะมันคือไข่ professor อะเราลองกดเสกออกมาดูไหมมันอันตรายหรือเปล่าเออน่ากลัวเอาไปฟาร์มของก่อน อยากได้เหล็กอ่ะเหล็กอยากทำชุดเกราะเราจะเสก professor มานะ ไม่รู้ว่า professor มันทำอะไรได้กลัวมันแบบโผล่มาแล้วตีเราตาย <laughs> อุ้ยข้างล่างมีถ้ำว่ะ เราลงไปหาถ้ำดีกว่า ข้างล่างมี creeper ด้วยอุจจาอุจจาลงไปลงไปเฮ้ยลืม craft อุปกรณ์เลยครับอุปกรณ์เบื้องต้นไหนทำไมได้ยินเสียงซอมบี้วะเนี่ย
จะตีมันตายไหมเนี่ย
<laughs> ตกใจหมดนึกว่าตายนึกว่ามันจะระเบิดอุ้ยไม่มีเหล็กเลยงั้นเราก็เสกเลยดีกว่านะทุกคนเสกมาเลยโอ้จ้าว้าวฮัลโหล professor อุ้ย
คอมไม้16ก้อนเหรอ
ขอ oak log 16
อันนี้ไงไม้
ฮัลโหลมันจะได้อะไรอ่ะถ้าเราให้มันอ่ะ
<laughs> อ่ะ
อุ้ยได้อะไรอ่ะปิกาจู
ได้
tail given ไหนดูหน่อย
คืออะไร คลิกขวา เฮ้ยอะไรอะไร
ดูหน่อย ได้อะไรอีกอ่ะ
นี่
เฮ้ย
มาริโอ
หมวกเทรนเนอร์ <laughs> อ๋อ
มาริโอสิ
มาริโอ แล้วไอ้ปิกาจูหางปิกาจูนี้เอาไว้ทำอะไรหรอลองกด คลิกขวาโอ้
อุ้ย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 โดนคนข้างๆโดนคนข้างๆ
อุ้ย เรามีพลังปิกาจู พลัง 1,000 โวลต์ <laughs>
มันผ่าไม่ถูกจุดปะเนี่ย
มันพาแบบซุ่ม
มันมีประโยชน์ไหม
ใช่มันมีประโยชน์ อ้าว
อะ
ตายไปเลย summon มาริโอ parkour ว่ะเราควรเสกมาดีไหมหรือเราควรไปฟาร์มของเอาชุดเกราะให้เต็มก่อนผมว่าเราน่าจะต้องไปฟาร์มของให้ชุดเกราะเต็มก่อนก่อนที่จะเสกไอ้เจ้ามาริโอนี้ออกมานะผมว่ามันอันตรายแน่ว้าวมีเหล็กด้วยเราขุดเหล็กไปเยอะๆเลยเราจะทำชุดก่อนแล้วเราค่อยแบบเสกมาริโออุ้ยทำกว้างมากเราฟาร์มของไปเรื่อยๆเลยดีกว่าขุดเหล็กขุดเหล็กขุดเหล็กเราต้องทำโล่อะเพราะว่าเลือดเราน้อยมากๆเลยเหล็กน่าจะพอแล้วแหละเหล็กเรามีเยอะมากเลยผมขอทำเตาเผาก่อนนะทุกคนได้เตาเผามาแล้วเราก็เผาเหล็กเอาเหล็กยัดเข้าไปแล้วไอ้มันขึ้นจอยเกมด้วยอะถ้ามันเต็มมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเอ็มสงสัยอะ
มันไม่ใช่ว่ามันแค่ขึ้นเฉยๆเหรอมันมีแบบอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจแฮะเราต้องรอดูอ่ะเราต้องเก็บสะสมหัวใจแต่ตอนนี้เราควรทำชุดเกราะไปสู้กับมาริโออ่ะไม่รู้ว่ามันให้สู้หรือเปล่านะแต่ป้องกันไว้ก่อนนะนี่ผมได้ชุดเกราะเต็มแล้วผมพร้อมที่จะสู้กับมาริโอเสกมา
วัด
อุ้ยอะไรวะเนี่ย parkour เราต้องกระโดดเหรอจัดไปสิ เก่ง parkour อยู่แล้วเอาเก่ง parkour อยู่แล้วฮะท่านผู้ชม อ่ะอย่าโกงสิ
ไม่ได้โกงนี่ไงเนี่ยข้างๆก็มีให้ขึ้นใช่ไหม แล้วนี่ไปไง
อันนั้นเหรอไม่รู้สิ ขึ้นมาได้เลย กระโดดดึง อ้ายผ่านแล้วเอ้าแล้วไปยังไงมาน่ะไปไงต่ออ่ะ
กระจกไงกระจกนั่นน่ะ
อ๋อกระจกไม่เห็นเลยอุ้ยจุ๊บ
ไปชุบใน
แน่เปิดเฮ้ยหัวใจมาริโอหัวใจมาริโออ่ะเก็บเลยป้ามเราได้อะไรเนี่ยเราได้หัวใจมาริโอมากด shift ค้างเหรอกด shift ค้างแล้วก็กระโดดว้าวอะดุงเจ็บไหมเลือดลดไหมไม่น่าลดนะเราแบบเหมือนบินได้เลยอ่ะเหมือน <laughs> jetpack เลยอ่ะว้าวโอเคเขาบอกว่าหัวใจต่อไปอ่ะมันต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งแน่แหละที่มันอยู่ในโต๊ะ craft นี่ไงหัวใจ Minecraft เฮ้ยมาถึง Minecraft แล้วอ่ะทุกคน
ก็เล่น Minecraft อยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่เราต้องใช้ดิน3อันแล้วก็ oak leaf เราต้องขึ้นไปข้างบนไหวขึ้นไปข้างบนนะ ขึ้นไปเลย อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยมืดแล้วเหรอ อุ้ยขึ้นมาก็มืดเลย เอ้ามีเหล็กไหมเอาเหล็กมาไหมเนี่ย เอาเหล็กหน่อยสิ เหล็กโอ้โหเยอะเลยเยอะเลย เราจะต้องเอาเหล็กนี้ไปทำกรรไกรนะทุกคนเพื่อที่จะเอาหัวใจ Minecraft หัวใจ Minecraft ไหนวะ Oak Leaf คืออันไหนอ่ะ อันธรรมดานั้นใช่ไหมไปตรงนั้นกันดีกว่า แล้วทำไมบ้านเป็นอย่างนั้นเนี่ย ใครไปแท้บ้านวะ
ใครทำอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ฆาตกร
อะไร มาว่าฆาตกรเลยถามเป็นคนแท้ด้วยคนด้วยซ้ำไม่ใช่ย้อนคลิปไปดู
ใบไม้หรือกิ่งไม้ไม่รู้อะแต่เอามาเยอะๆเลย เราจะทำหัวใจ Minecraft กดหัวใจ Minecraft แล้วก็เอามาเฮ้ยจึ๊บเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเกิดอะไรขึ้น
ก็คือต้องเดินไปตีมัน10 ที
แล้วทำไมเราต้องตีคนบริสุทธิ์วาย
ต้องมีคำถามด้วยเหรอถ้าจะตีอ่ะ
เฮ้ยเขามีชื่อแบบทุกตัวแหละ อันนี้คือนอร์แมนพอร์คตีแล้วแบบลอยขึ้นไปเลย เฮ้ยทำไมเขาตีแล้วแบบลอยขึ้น
ถ้ามันติดเพดานฮะมัน Spider Village
ตีโอนี่แน่ ตายไปซะฮูจ้า อุ้ย ได้อะไรมาวะเนี่ย อุ้ย ได้ปาซูก้าเอ้ย rocket launcher เฮ้ย ตอนนี้เราได้หัวใจ Minecraft แล้วก็หัวใจที่เป็นรูปเงินอ่ะ มันคือหัวใจอะไรอ่ะ มันคือหัวใจ GTA หรือเปล่าเอ็ม
นี่ไงน่าจะเกี่ยวกับ Rocket Launcher
เอ็มทำอะไรอยู่อ่ะทำอะไร ทำคนบริสุทธิ์ทำไม แก แกนะแก ขอทำร้ายด้วย ปัง ตายตาย ตายไปให้หมด
โลกนี้เอ้าอำนาจอยู่ในมือของข้าแล้ว ตัวอะไรบินขึ้นไป
โอเค ตอนนี้เรามีหัวใจ Minecraft แล้วก็หัวใจที่เป็นรูปเงินอ่ะ มันคือหัวใจอะไรอ่ะ
GTA
หัวใจ GTA โอ้ยโอ้ยตีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรไหมเนี่ยตายไหมอ้าวมีคนตายเอาตายเหมือนกัน ตอนนี้เราได้บาซูก้ามา แล้วหัวใจต่อไปมันคืออะไรอ่ะเอ็มเราไม่รู้เลยอุ้ยข้างหน้ามีพิกกี้พอชเชอร์มันคือใครวะเนี่ยมันขึ้นชื่อด้วยอ่ะมันคือไอ้พวกหมู่บ้านชาววิลเลจเจอร์มันคืออะไรทำอะไรได้ เราต้องใช้เนื้อหมู 16 อันเพื่อแลกกับ Robux หัวใจ Robux เอ็มหัวใจ Robux หมู 16 ตอนนี้เราต้องไปหาเนื้อหมู 16 ชิ้นกัน
นั่นไงหมูนั่นไง
อยู่ไหนอะหมู เออ ลืมไปเลยลืมใช้ของอันนี้เลย นี่ summon Pac-Man ลืมใช้เลยมันว่ามันอยู่ในตัวไหนลองกดดูสิปึ๊บ โอ้เขาวงกตมันคือเขาวงกตฮะ เดิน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  อุ๊ย ทางตันกด F5 ได้ฮะทุกคน โอเคเดินมาตรงนี้แล้วก็ อุ้ย ตรงนี้มีกล่องจุบหัวใจแพ็กแมน หัวใจแพ็กแมนทำอะไรได้อะกด shift เพื่อลดเลือดศัตรูข้างๆเหรอ อุ้ยนี่ไงตัวนี้เกิดแล้ว อย่าเพิ่งกด shift เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันตาย นี่เรากด shift แล้วมันออกมาเห็นไหม ไม่ใช่ออกมาสิ มันทำราม damage ได้ ขุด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 เขาวงกตเหรอขุดหมดเลยอันนี้เราไปหาเนื้อหมูเพิ่มกันดีกว่าเอ็มเนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อหมู ข้างหน้านี้มีหมูอ่ะ เราไปฆ่าหมูกัน เราต้องเอา 16 อันเลยได้ 7 อันแล้วผู้จ้า 8
อ้าวเย่แล้วถามอุ
9 12ตายทำไมต้องบินด้วย
มันเผลอกดกระโดด
ได้16อันแล้วลองแลกเลยดีกว่าแล้วทำไมมันต้องหลบข้างล่างนี่ออกมาขอแลกหน่อยหัวใจ Roblox แลกมาเลยฮุจุบอะไรอ่ะ strength เรามันให้ strength หรออุ้ย
Strength ให้ strength ตลอดการอันนี้อันต่อไปคืออะไรสปาวฮากี้วากี้วูกี้วิไอตัวฟ้าฟ้าปากแดงๆอ่ะ
อุ้ยไข่สีฟ้ามันคือที่เสกฮักกี้วอกกี้เฮ้ยอันตรายนะตัวนี้เราควรทำไงดีอะตัวนี้คือบอสของเราเลยนะเอาล่ะเอ็มเราจะเสกฮักกี้วอกกี้มาแล้วเราก็จะเอาดาบซัสนี่ตีมันโอเคไหมเราเสกมาเลยดีกว่าฮักกี้วอกกี้ว้า
อุ้ยทำไมตัวมันใหญ่จังอะ
ตกใจ ตกใจตกกระจายหมดเลยโอ้ยเดี๋ยว ทำไมหน้ามันแบบยิ้มยิ้มอย่างนั้นวะเนี่ย
Hello there. ตี
นี่
อ๋อตีตรงนี้เหรอ
อุ้ยเอาตีง่ายจัง <laughs> ตายตายตายว้า เอาฮักกี้วอกกี้ได้ถูกฆ่าไปแล้วว้าวไงต่อเนี่ยตายตายเอ็มตายเอ็มตายตายโอ้
ไงต่อ แฮ่ๆยุคนี้เขาใช้ปืนกันไอ้น้อง
เอาล่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ช่องผมแล้วก็ช่อง ShiroRinni ด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะลาไปกับบาซูก้าแล้วก็ 1,000 โวลต์